กลุ่ม PTG ชูธงผู้นำแห่งการให้ เดินหน้าสานต่อโครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน กับกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ณ ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือ PTG นำทัพอาสากว่า ห้าสิบ คน รวมลงพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนทางด้านสุขภาพ การศึกษา และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมหลักคือ พี ที ชุมชนตาสว่าง บริการตรวจวัดสายตาและมอบแว่นฟรี ให้ผู้สูงอายุ ห้าร้อย คน เสริมคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ด้านการศึกษา PTG มอบทุนรวมกว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมอุปกรณ์กีฬา การเรียน และแปลงผักสวนครัวให้น้องๆ ใช้ประกอบอาหารกลางวันในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปลูกผัก ปลูกป่า แจกต้นไม้กินได้ PTG ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัย จัดอบรมการขับขี่ปลอดภัย พร้อมแจกหมวกกันน็อกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และยังลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง มอบของใช้จำเป็นถึงบ้าน ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจจากหัวใจของ PTG ที่เดินหน้าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อสังคมไทยให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน